ต่อไปก็จะเป็นการทำความสะอาด บ่อเลี้ยงเขียดนะครับ ซึ่งการทำความสะอาดก็นานๆครั้งนะครับ ไม่ได้ทำบ่อย ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวนะครับ ตามธรรมชาติของเขียดนะครับ ช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งอ่ะเขาไม่ค่อยจะอยู่ในน้ำหรอกครับ เราต้องศึกษาธรรมชาติของเขียดนะครับ ช่วงเวลาหน้าฝนนะครับ ฤดูทำนานะ เขาจะออกมาผสมพันธุ์นะครับ เราจะเห็นเขาอยู่ตามท้องทุ่งนานะครับ
ไปดูนะครับว่าจะเยอะไหม เยอะเลยเยอะเลย
แต่สำหรับช่วงหน้าหนาวหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกบหรือเขียด ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ
แล้วเร็วมาก
มกรากุมภามีนานะครับ เมษาพฤษภานะครับ ช่วงนี้เขียดเขาเราไม่จำเป็นต้องให้น้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้น้ำในบ่อ ไม่จำเป็นต้องมีน้ำในบ่อ ถ้าเป็นเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการจำศีลนะครับ กบจำศีลอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าบ่อผมเนี่ยจะไม่มีน้ำนะครับ ผมจะปล่อยไว้ไม่มีน้ำท่วมขังนะครับเขาจะออกมาอีกครั้งหนึ่งก็คือฤดูฝนนะครับ ฝนตกก็จะมาเล่นฝนนะครับ เล่นฝนเล่นน้ำ จับคู่วางไข่ นี่คือวงจรชีวิต ที่เราต้องศึกษานะครับ ต้องศึกษาและเรียนรู้ สังเกตว่าบ่อนะครับ บ่อ ช่วงจากเดือนธันวา ตุลาพฤศจิกานะครับ ช่วงเดือนธันวานะครับ ธันวามกรา กุมภามีนาเมษานี่ แทบจะไม่ต้องใช้น้ำเลยครับ เลี้ยงแบบประหยัดมาก ไม่เหมือนเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับ กบปลานี่ต้องอยู่ในน้ำตลอด ต้องถ่ายน้ำตลอด แต่สำหรับการเลี้ยงเขียดนี่สบายมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะนำเสนอการทำความสะอาดบ่อเลี้ยงเขียดนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ทีละตอนนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ แล้วก็จะมีคลิป หลายๆคลิปที่ทำไว้นะครับ
เต้นอยู่นี่
ลองค้นหาดูได้นะครับ ในช่องนี้นะครับ ช่อง Hotel Sierra Six Zulu India Quebec แห่งนี้นะครับ
นี่ตัวนึง เข้ามาหลบอยู่ในนี้ แต่ในช่องนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เอาไปนี้ก่อน เยอะ
เปิดดูข้างล่างนี่ เยอะเลย ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ทำความสะอาดบ่อ ปัดเป็นพวกใบ ใบไม้ออก